สวัสดีค่ะน้องหอมเมืองเล็นนะคะวันนี้น้องหอมก็มาที่สวน
เชียงรายดอกไม้งาม
เชียงรายสวน เชียงรายดอกไม้งามนะคะเรามาดูข้างในกันนะคะว่าจะสวยขนาดไหนนะคะแค่ข้างนอกมันก็คือสวยงามเลยนะคะเป็นสวนดอกเลยสีเหลืองอร่ามเลยนะคะ
ครับ ตอนนี้ก็มีเสาใบมาด้วยเสาใบ สวยสาวสวย
แล้วก็เราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะข้างในคือเขามีนางอะไรอะพญานางนางอะไร
มานี่มาซ้ายอ่ะ ใช่ใช่
ที่ชนเผ่าเขาหรือเปล่าเขาใส่ชุดแบบว่าสวยงามเลยนะคะคือแบบว่าถ้าโตหอมนะสูงเท่านั้นนะน่าจะดี
ใช่ครับ
โอ
ออกไปทาง้ซ้ายก่อน
มีบอลลูนด้วย
ไปขายไม่ได้
หอม เห็นบอลลูนด้วยมีแบบว่าไอ้นี่เลย
บอลลูนบอลลูน
โดมที่ คนเขามานั่งถ่ายอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม ดีดีดีตรงนี้ไม่มีนั่นด้วย
คนที่เขาถ่าย
ไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วรีบๆเดินแบบนี้ดิ
เขาสวยแน่ๆเลยเพราะ
ทางนี้ก่อนดิทางนี้ ก่อนมันไม่มีลิขสิทธิ์
ว่าตรงนี้คือสวยมากเลยเนาะ เขาเรียกดอกไม้
ดอกไม้
อ๋อ ปีโกแนนอะไรอะ
ปีโก เนีย
ปีโกเนีย
ช้อนดอกใหญ่
ซ้อนดอกใหญ่ปีโกเนียซ้อน
ช้อนนะช้อนกินข้าว
เขาบอกว่าห้ามจับ <laughs> นี่เมื่อกี้เกือบจะจับแล้วนะคะ คืออันนี้คืออันเดียวกันเนาะ แล้วก็สีมันอ่ะเขาจะเป็นสีแดงกับสีชมพูเนาะสวยนะ สีแดงกับสีชมพูแต่ว่าตรงนี้สวยนะ เขาทำเหมือนว่า ไอ้ที่เหมือนโดมๆที่เขาไอ้ที่มันนั่งแล้วก็ไอ้ที่เป็นโดมใช่ไหม เฮ้ย
ใช่อันนี้เป็นไอ้นั่น
เอา
บอลลูน
บอลลูน
บอลลูนลูนลูน
ต้นแวว
แวววิเชียน
วิเชียนอันนี้ต้นแวววิเชียนนะคะ
อันนี้น้องหมาอยู่บนบอลลูน
โอ้ย เราก็อยากขึ้นบอลลูนจังเลย <laughs> ถ้าขึ้นได้ก็คงดีนะแต่ว่าคนมันขึ้นไม่ได้เพราะว่าเขาทำตกแต่งสวยงามมากเลยนะคะที่นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งเนาะ
ในตัวเชียงราย
ที่จังหวัด โตเชียงรายนะคะ คือแบบว่าสวยงามมากเลยนะคะแค่ตรงแบบว่าแบบนี้เขาก็มีสถานที่แบบว่าสวยๆแล้ว
นี่ครับหนุ่มเกาหลีเห็นไหมครับ มานี่มาหนุ่มเกาหลีมาออกพร้อมกันเลย
เฮ้ยเขามีปั่นจักรยานน่ะนั่นไง
มา ไป
ไอ้นี่
ดูหนุ่ม
หอมขึ้นตรงนี้เหรอ
หนุ่มเกาหลีไปทางนู้นกับหอมไป หนุ่มเกาหลีไป
ไป ไม่ไป
ดื้อจริงๆเลยอ่ะ
ดูดิ
เฮ้ยมาดูดิ
อันนี้คือแบบว่ามันเขามีแบบว่าเป็นชนเผ่าเนาะ
ชนเผ่าต่างๆ
ชนเผ่าเขาแต่งต่างที่เขาทำ
ชนเผ่าต่างๆแล้ว
เล่นอะ
ก็มีหนุ่มสาวปั่นจักรยาน
โอ้เสียงนก
โอ้นกร้องเสียงดัง
เสียงนกเสียงดังดีมาก
นกร้องเสียงดังอันไหนหอมบอกหอมจะขึ้นไอ้นี่ไง
ไม่ขึ้นแล้วค่ะ
สะพาน ไปสิไปขึ้นลงมาฝั่งนู้น
ไม่ขึ้นไอเนี่ยสีเหลือง
ใช่ครับเท่าพ่อของน้องหอมครับ มาเหมือนกัน
ๆนี่ดูหอมหอม
ครับ
น่ารักมากเลยอะ อู้ น่ารักมากเลยมันมีกี่ตัวแล้วมีแต่งหน้าด้วยอันนี้ทำอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนเขา หัว
ใช่กันนะเผ่าแต่ละเผ่าไง
โอ้
มีเด็กไอ้ใส่หมวกงี้
จะมีเด็กๆใช่ไหมคะ
ใช่
เขาทำ เหมือนนี่คือเขาทำ เที่ยนี้ก่อน สวยขนาดนี้นะคะตอนนี้บอกว่าเดินออกมา
สวยจริงๆครับ ไฟเขาติดหมดแล้ว
อุ้ยเขาเปิดไฟแล้วอะ
เปิดไฟแล้ว
ใช่ค่ะตอนนี้เราก็ไปอยู่ที่ตรงสวนหมอกอยู่นะคะ
ไปเลย
คือแบบว่าสวยงามมากเลยเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตรงบันไดนะคะทีแรกคิดว่าเขาไว้ขึ้นไปได้จริงๆคือเขาไม่ขึ้นไม่ได้เขาแค่ตกแต่งเฉยๆใช่เป็นดอกไม้
บันไดดอกไม้ ใช่ขึ้นไม่ให้ขึ้น บันไดดอกไม้
กุหลาบหินนะคะ อันนี้คือดอกกุหลาบหิน
อ๋อดอกกุหลาบหินนี่นะครับ
ใช่ค่ะ
ดอกกุหลาบหินนะครับป่ะเราเดิมนู้นโอ้สวยจริงๆเลยดอกมันแน่นมากเลยเนี่ย
สวยมากเลยอะคือ ไม่ทีแรกนะหอมอยากจะขึ้นหอมจะขึ้นบันไดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ดอกแน่น น้องหอมเนื้อใช่แล้ว
ใช่บันได
ได้ทางขึ้นแล้วแน่นอน
จะ ขึ้นไปเป็นนางฟ้าแต่แบบ ขึ้นไม่ได้นะคะ
ดีนั่นไม่มีเสียง
แต่ว่ามีควันออกมาด้วยนะคะแบบว่าสวยงามมาก
อ้าวสวยสวยมาก
โอ้
สวยมากเลย
ถ้าตกกลางคืนนี่จะสวยขนาดไหนเนาะเพราะว่าคงสวยดูสวยงามมากเลยเลยโอ้ ว้าวได้ไปน้ำตกสองที่เลย
<laughs>
เอาเลย
อยากเฉพาะอยู่โน้น <laughs>
นะ
นี่ไงหอมน้ำตกมายืนดิไปคนละทางดิไม่ใช่ เออให้ดูถ่ายให้มันเป็นธรรมชาติ
สด ชื่น
<laughs> ทำ หอมทำ
อยากเข้าไปจังเลย
เหมือนนี่ได้ไงหัวเราะ <laughs> โอ้ยน้ำตกสวยจริง เหมือนน้ำตกจริงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้
คือทำไมเขาเห็นมีเห็นรถไฟ
เฮ้ยนี่ก็ทำเป็นกองอย่างนี้ด้วย
มาเป็นกลมๆนะ
อืม
ค่ะแบบว่าเขาเอาเป็นอะไรอะ
ที่รู้แล้ว
ใช่แบบนี้แหละดีที่สุด
รู้แล้ว
แล้วก็เราก็เดินไปอะไรอย่างนี้
อืมใช่ใช่
จะได้มีกันสองคนคือเดี๋ยวคนอื่นเขาบอกว่าเราไปแค่คนเดียว
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ผมมายืนทางฝั่งนี้
ใช่แบบนี้เลย สวยมากเลยเดี๋ยวเราไปที่นี่กัน
เดี๋ยวรอเขาก่อน
เข้าไปที่ในอุโมงค์แห่งรัก
เดี๋ยวเรารอเขาก่อน รอเขาก่อนไปเข้าไปได้เลย
เราจะเข้าไปในอุโมงค์แห่งรักนะคะ
ไป
ถ้าที่หันไปข้างหันมาข้างกันอุโมงค์แห่งรัก เราจะเข้าไปในอุโมงค์แห่งรักแล้วนะคะ ตรงนี้คือเราถอยหลังไปเดี๋ยวล้มนะคะพี่ เข้ามาแล้วในอุโมงค์แห่งรัก รัก อุโมงค์แห่งรักแล้วก็ไป
หลักแท้ แน่นอน
ไม่มีเลยว่า
ก็ไม่มีรถไฟนะ
ไม่มีรถไฟอ่ะ
อืม
แต่เราอยากดูรถไฟแต่มันไม่มีรถไฟ ดอกตรงนี้ก็สวยงามดีเนาะสีม่วงๆเนาะ
ใช่เลยครับ
ใช่
ไอ้ดอกนี่แปลกนะ โอ้ยนี่ต้นทิวลิป
ฮะ
ดอกทิวลิป
อุ้ย
ถ่ายมา
โอ้ ดอกอันเนี้ยเหมือนของปลอมเลยแต่ว่ามันเป็นของจริงอะ
จริงคือดอก
เคยเห็นแต่ในไอ้ที่เป็นของปลอม
ในที่ ปลอม นี่ดอกทิวลิปของจริงนะครับ
โอ้ มีสีเหลืองกับสีแดงใช่ไหมคะ
ทิวลิปทั้งหมดเลย ใช่
โอ้สวยมากเลยอะ
ทิวลิปจริงนะครับตอนนี้ที่เราถ่ายอยู่เนี่ย
โอ้
ไม่ต้องไปดูที่ไหนเลยครับไม่ต้องไปดูเมืองนอกนี่
ต้นทิวลิป
เมืองไทยนี่ก็มีแล้วครับ
มีชื่อจริงด้วย
ทิวลิป ต้นทิวลิปจริง
เราก็จะอยู่แค่ตรงนี้ก็พอเลย
พออยู่แค่นี้ก็พอ
เพราะว่าเหมือนเราไม่ไปไกลแล้วเพราะว่า
ถ่ายติด เขาสวย
<laughs> มันหมดแล้ว
ใช่ใช่เข้าไปแล้วไม่มีอะไรละ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้
เดี๋ยวเราต้องไปดูที่อื่นต่อว่าเราจะไปที่ไหนดีอะไรอีกเนาะ
ไปสุดท้ายเราจะนั่นแล้ว พอละ
เพราะว่ามันไอ้นี่ไงแค่สวนดอกนี่ก็ว้าวเลยอ่ะ อุ้ยดอกเนี้ยเหมือนมันเปลี่ยนสีเลยทั้งนี้
ดอกกุหลาบ ไม่ใช่อันนี้มันเป็นดอกเหมือนกับ
ไม่ใช่เหรอมันเป็นสีอย่างนั้นเลยเหรอ นึกว่ามันเปลี่ยนสีไม่ใช่ใช่ไหม
สีเป็นแบบนี้
อันเนี้ยเหมือนดอกกุหลาบเลยเนาะ
ใช่ใช่
หรือว่ามันชื่อดอกกุหลาบหรือเปล่า
เดี๋ยวเขาจะเขียนไว้นี่ไง ข้างหน้าเดี๋ยวดูข้างหน้าเนี่ยมีป้ายบอกว่าชื่อต้นอะไร
ห้ามจับค่ะ
ชื่อต้นห้ามจับนะครับไม่ได้ชื่ออะไร ชื่อต้นห้ามจับนะครับ
เหลือง คนก็มาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะ
ใช่
คนมาเที่ยวเยอะ
ไม่ต้องไปขึ้นไปบนดงบนดอย ที่นี่ก็มี
ใช่
เขามาไว้ที่นี่
นี่ดอกกล้วยไม้หรือเปล่าเนี่ย
กล้วยไม้ใช่กล้วย
หอมหอม
ไม้อ่ะแล้วใหม่ที่ดอกวาสนาบอกเหม็น ที่บ้านอ่ะนี่
พอมันหอมเกินน่ะ
หอมนี่นี่หอมเย็นนี่
อันนี้มันหอมเกินอ่ะหอมเข้าไปหอมทำแบบนี้อยู่เลยเดี๋ยว
หอมนี่หอมนี่ อ้าวยืน
พยายามทำอย่างเงี้ย
ถ่ายมาโอเค จิ๊บจิ๊บ
พี่หอมหอม
น้ำหอมเดินลอดทางนี้มั่งไปอย่างนี้
หอมหอม หอม
พอคงไปอยู่นั้นละไป
ใช่ พ่อคงบอกว่าเมื่อไรจะกลับเนี่ยไม่มาแต่สวนตรงนี้
ก็มันสวยดีก็มา เดินมานี้ทางนี้ทางนี้ไอ้
ถ้าเป็นผู้หญิง ไม่เหมือนเราอะ
ไม่เหมือนเราเนี่ย
เราคือแบบว่าเน้นสวยงามไว้ก่อน
ใช่
เนาะ
นี่ทางนี้นี่ถ่ายนี้ก่อน
ไฟมันน่ะสวยมากเลย
มันได้ยืนอยู่ใกล้กันที่จะเดินนำหน้าไปทำไมยิ่งตัวเตี้ยๆเล็กๆอีก ไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวเราก็ถ่ายเสร็จเนี่ยเดินไปนู่นไอ้ซ้อนอยู่นู่นละ รถอยู่ไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวพี่ต้องโทรบอก
ใช่
เคมารับแล้วนะ
ใช่ เมื่อกี้น้องสองคนมีคนสวยไง เปิดพุงเลยเขารู้ว่าเราถ่ายมานี่มาหัวเธอเลย มา ไปละ อืม
เดี๋ยวไป
น้องหอมมีตัวนี้ถ่ายจากนี้
อันนี้ดูดีนะมันเป็นแบบว่าควันนะเขา
เขาเปิดไอ้
เปิดไดไอ
dry ice
ไดไอ แบบว่าสวยงามมากเลยเขาทำเป็น ละอองเป็นควันไดไอให้ออกมา
ใช่ดูสวยงามมากเลย
จริงๆเขาน่าจะทำให้ทั้งหมดเลยนะ
อืม
อันนี้เขาทำเหมือนปั่นอะไรอย่างนี้
โอเคพร้อม
สำหรับคลิปนี้ก็จะจบที่ดอกไม้สวนดอกไม้ที่นี่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้น้องหอมด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหอมทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะฝากดูคลิปต่อๆไปด้วยนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะน้องหอมจะได้ถ่ายลงบ่อยๆนะคะ ช่วงนี้น้องหอมก็จะออกมาเที่ยวนะคะน้องหอมก็จะถ่ายให้ดูนะคะว่าน้องหอมจะไปเที่ยวที่ไหนต่ออะไรประมาณนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ยอย่างเงี้ย มีร้องเพลงมีเล่นกีตาร์อะไรพวกนี้ ก็เลยอยากได้สักนิดหนึ่ง เราก็ไปต่อแล้ว